โบ นั่งหยังอยู่หั่น โบ ผมก็มาชมเขาครับ ผมมาชมเขางามครับผม อย่าเอิ้นผมหลายโบ คิดฮอดผู้สาวบ่โบ ฮะ โบ คิดฮอดผู้สาวบ่ หึ หัวลมออกคิดฮอดผู้สาวบ่ <laughs> ฮะ โอ้ย คิดฮอดแล้วครับ อยากมีผู้สาวแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ พี่น้องทางบ้านนะครับ ที่ติดตามฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ บ่าวยุทธนาพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนะครับ ข้าวดอครับ ข้าวดอเหนียว ข้าวดอเจ้านะครับ อยู่นาของหมอลำยุทธนาครับ ก็มาทักทายพี่น้องยามค่ำๆ เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ไปหาปลาก็บ่ได้ครับ น้ำเลิกแรงครับ น้ำเพิ่นปล่อยมานะครับ หม้องยกก็บ่มีนะครับ น้ำเลิก เบิ่งพี่น้อง อุ้ย ข้าวอยู่นาปีนี้งามแรงครับพี่น้องผม อากาศก็ดีครับ อ่า ไปเบิ่งไร่นาเบิ่งข้าวนำกันครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นไร่นี่เป็นข้าวไร่ใหญ่นะครับกว่าหมู่นะครับ อยู่ของนาหมอลำยุทธนาเองนะครับ ทุกปีนะครับ ผมก็สิเอาขี้งัวขี้ควายนะครับ มูลขี้งัวขี้ควายบ้านเรามาใส่นะครับ แล้วก็ปีนี้เอาใบไม้มาพี่น้อง เป็นสูตรพิเศษนะครับ เอาใบไม้ใบไม้ใบไม้ที่หล่นนั่นล่ะครับ ถ้าเราบ่ขี้คร้านนะครับ เอามาใส่เด้อพี่น้อง บ่ต้องเผาบ่ต้องจูดครับ เอามาใส่ไร่นาเรานี่ล่ะครับ พอฤดูฝนมาเราก็ไถกลบพี่น้อง ได้ผลดีอีหลีพี่น้องเบิ่งติล่ะครับ ข้าวงาม ทุกปีไร่นี่บ่ บ่ค่อยงามปานใดนะครับ เนี่ย ตรง ตรงที่ผมชี้ให้เบิ่งนี่ครับ สิเป็นขี้หินทั้งเบิดเลยครับ เป็นขี้หินแห่นะครับ ทุกปีต้นเพิ่นสิสิเตี้ย แล้วก็รวงบ่ใหญ่ครับ ปีนี้พากันเอาขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควาย แล้วเอาใบไม้ครับ ใบไผ่ใบม่วงนะครับ อยู่นำไร่นำนาเราพี่น้อง เอามาใส่ ใส่ยายไปนะครับ หน้าแล้งถ้าเราบ่ขี้คร้านนะครับ อันนี้เป็นนาดำพี่น้อง บ่แม่นนาหว่านนะครับ ถ้านาหว่านก็ย้านมันบ่ได้กินครับ ก็เลยพากันอดสาดำเอานะครับ เบิ่งพี่น้องนี่คือผลผลิตจากมูลขี้งัวขี้ควายแล้วก็ใบไม้นะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับพี่น้องผม เบิ่งครับ ฮอยดินถิ่นอีสานมานำเสนอให้พี่น้องนะครับ ใบไฮเอ้ยใบไม้นะครับ ใบไผ่ใบม่วงนะครับ ใบม่วงนี่แฮ่งดีพี่น้องที่มันหล่นลงตอนหน้าแล้งนะครับพี่น้อง เดือนสี่เดือนห้านะครับ ใบไม้เพิ่นโลนลงที่เพิ่นปลงมาไปกวาดไปเก็บมานะครับ หมอลำยุทธนาก็เอามาใส่ให้นาเจ้าของครับ ใส่แล้วพอฤดูสิเฮาสิปักดำนะครับ เฮามาไถนาหดนะครับ เฮาไถกลบเลยครับพี่น้อง เปื่อยบ่เปื่อยก็ช่างเพิ่นครับ เนี่ยนะครับ ได้ผลดีอีหลีครับ ข้าวนี่สูงเพียงเกือบเอิกผมพู้นล่ะครับตอนนี้ เบิ่งพี่น้องงามแรงครับ ฮวงใหญ่ครับหนาแน่นเลยครับปีนี้ เบิ่งครับพี่น้อง สุดยอดครับ หัวลมออกเย็นสบายครับพี่น้อง อย่าเบิ่งหน้าหมอลำเถาะครับมื้อนี้ บ่ทันได้ล้างฮอดหน้า <laughs> เบิ่งข้าวซะก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกันนะครับ ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ พี่น้องทาง YouTube ให้กำลังจิตกำลังใจกันไป สู้ชีวิตกันไปบ้านเมืองเฮาซุมื้อนี้ก็กำลังวุ่นวายนะครับ ก็ให้เฮาอดทน สู้ทุกข์สู้ยาก ส่วนผู้เพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นก็เฮ็ดไป ผู้เฮาอยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นาเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนเฮาไปเนาะพี่น้องเนาะ พู้นมอมโบ้ มอมโบ้ ติม ติมมานี่เร็ว ติมมา พู้นเห็นผู้สาวแล้วมอมโบ้ เห็นสาวติ๋มแล้วมอมโบ้ สาวติ๋ม เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งมุมกว้างๆของทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องครับ งามพี่น้องเอ้ย ข้าวในไร่ในนาครับ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย ใส่ใบไม้แห้งครับ แต่เราบ่ได้เผานะครับ เราก็เอาใส่ใบแห้งๆไปเลยพี่น้อง ยามเราไถรดเราก็ไถกลบพี่น้อง ข้าวได้ผลดีขนาดครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ข้าวในไร่ในนา เบิ่งพี่น้อง จักหน่อยก็พอเกี่ยวล่ะครับ อืม งามครับพี่น้องผม นั่น โบ้มาส้มข้าวงามครับ จัดการมันเลยโบ้ โบ้มองอะไร <laughs> โบ๊ะ โอ้ย โอ้โมบ่ส้มเขางาม งามแฮงครับพี่น้องครับ อากาศดีช่วงค่ำๆครับ คิดฮอดพี่น้องป้องปายเด้อครับ มีการมีงานอยากได้หมอร้องหมอลำยศนาพร้อมทีมงานนะครับ ไปเสพส่องสลองการสลองงาน ให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับ ราคาบ่แพงดอกพี่น้อง เอิ้นใส่เอิ้นหาแหน่เด้อครับ ฮักแพง พี่น้องอยากได้หมอร้องหมอลำกลอน ลำกลอนประยุกต์ หมอลำพื้นบ้านเราไปเสพส่องสลองงานให้ เอิ้นใส่เอิ้นหาหมอลำยุทธนาแหน่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องงามแฮงครับ ข้าวอยู่ไร่อยู่นา นี่ล่ะครับผลผลิตจากปุ๋ยมูลขี้งัวขี้ควายบ้านเรา แล้วก็ใบไม้ครับ ใบไม้แห้ง เบิ่งติพี่น้องครับ สมเฮ็ดสมสร้างนะครับ ใบไม้แห้ง เอาใส่ครับพี่น้อง เบิ่งหนาตึมเลยครับพี่น้อง พู้น กำลังเหลืองครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ กำลังเหลืองกำลังงามครับ เบิ่งพี่น้องครับ แน่น งามดีปานหยังครับพี่น้อง หัวลมออกแล้วครับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายทักทายพี่น้องช่วงค่ำๆนะครับ ยามมื้อแลงนะครับ เบิ่งข้าวอยู่ในไร่ในนานะครับ เยี่ยมยามถามไถ่ทักทายพี่น้อง คิดฮอดคิดถึง อยู่เป็นหมู่กันอย่าถิ้มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงฮอยดินถิ่นอีสาน พร้อมลูกหลานทีมงานนะครับ บ่าวบอยขวัญชัย channel นะครับ น้องบอย น้องอาร์ม น้องโจนะครับ แล้วก็ทีมงานฮอยดินถิ่นอีสาน ขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปาย พี่น้องผู้ที่ให้ความฮักความแพงเติมเต็มกำลังจิตกำลังใจให้ฮอยดินถิ่นอีสาน ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนให้อยู่ดีมีแรงพี่น้องผมนะครับ ค่อยค่ำมาลมหนาวมาปลายฝนต้นหนาวนะครับ พี่น้องรักษาสุขภาพ ดูแลเบิ่งแยงเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนให้พี่น้องอยู่ดีมีแรง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ